เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชม เป็นแบบว่า เอ้ย ในแง่นั้นนะคะ วันนี้เป็นเด็กนะคะ ดูออกปะวะ <laughs> เป็นเด็กที่หน้าแก่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราบอกเลยว่าเราอยู่กับเทปขอดม แค่นี้พอ เพราะว่าปอดเล็กไง เป็นเด็กนะคะ ดีมีคะ ได้นะคะ มันมีความแบบสดใสร่าเริงเหมือนกับเด็กโข่งนะคะ <laughs> มันแบบมัน มันไม่ได้เนอะบางทีอ่ะ การใส่หมวกอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ย มันงงมากเลยนะคะ อ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะที่จะต้องแต่งตัวเป็น เอ่อ เด็กน้อยแบบนี้นะคะ ก็คือเราไปเจอน้ำหอมนะคะ จริงๆเราก็ไม่ได้เจอหรอกนะ คือคุณผู้ชมอ่ะเป็นคนแบบคอมเมนต์มานะคะ ว่าพี่มันมีน้ำหอมอันนี้ด้วยนะคะ คือแบบเหมือนช่วยกันทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยนึกออกไหม ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะ อย่างเงี้ย เออ <laughs> ในแง่นั้น นะคะ คือเราอ่ะก็อ่ะดูคอมเมนต์ใช่ไหม เราก็เห็นว่า เฮ้ย มีคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยมีน้ำหอมนี้ด้วยนะคะ เราก็ถามว่ามันมีขายด้วยเหรอที่เมืองไทย เขาบอกมีอยู่ในแผนกเด็กนะคะ แล้วก็เลย เอ้ย จริงเหรอ ก็เลยไปตามมานะคะ ก็เลยเจอนะคะ นั่นก็คือน้ำหอม Zara เออ แต่เป็นน้ำหอม Zara ที่แบบขายในแผนกเด็กอ่ะ เป็น Zarakid นะคะ ซึ่งเฮ้ย มันน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ไปยืนดมอยู่ประมาณนึง แล้วก็ดมไปดมมา ดมไปดมมา เออ มันก็น่าสนใจนะ เราก็เลย pick up มานะคะ ทั้งหมด ห้าบวกหนึ่ง นะคะ ก็คือ หก ตัวนะคะ ก็คือทำเหมือนเทปที่เคยทำเนาะ ห้าบวกหนึ่ง น้ำหอม Zara นะคะ แต่วันนี้นะคะ ห้าบวกหนึ่ง น้ำหอม Zarakid นะคะ จะมีน้ำหอมกลิ่นอะไรบ้างติดตามชมได้เลยค่ะ ในแง่นั้น อ่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับน้ำหอมที่เป็นว่าน้ำหอมเด็กละกันเนาะ ซึ่งแบบเอาจริงก็คือ เอ่อ เท่าที่เราดู formula นะคะ มาคุยกันก่อนว่าทำไมเขาถึงแยกกันว่าเป็นแบบน้ำหอมเด็ก น้ำหอมผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือน้ำหอมเด็กส่วนใหญ่เนี่ยที่เราดูมันจะเป็น Eau de Toilette นะคะ ก็คือเป็น อี ดี ที ซึ่งมันก็จะมีแบบเปอร์เซ็นต์ของกลิ่นน้ำหอมเนี่ยค่อนข้างเจือจางกว่า อี ดี พี เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าตัวในที่แบบในแง่นั้นน่ะ ในแบบว่า formula นั้นน่ะ มันแบบมีแอลกอฮอล์น้อย มีแบบ เอ่อ ความแบบระคายเคืองบนผิวอะไรเงี้ยต่ำกว่านะคะ ซึ่งอ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าเขาแบบประวารณามาแบบนั้นนะคะ ก็อ่ะเป็นน้ำหอมเด็กได้แหละนะคะ ใช่ไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับตัวแรกนะคะ ก็จะบอกก่อนว่าตัวนี้มันจะมีขายแค่ใน Zarakid นะคะ ตรงแบบ เคาน์เตอร์ด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะมองไม่เห็นเลยนะ คืออาจจะต้องไปถามพนักงานนะคะว่าน้ำหอมเด็กอยู่ไหนอะคะพี่ เขาก็เลยบอกว่า <laughs> ดูหน้าแล้วใช้น้ำหอมผู้ใหญ่มั้ยคะ <laughs> ในแง่นั้นนะคะ เขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่สิ เขาก็เลยแนะนำเราไปนะคะ อยู่ในตรงนั้นนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะคะ อันแรกเนี่ยชื่อว่า เอ่อ Zara นะคะ แฮชแท็ก Weekendplan นะคะ เป็นแบบว่าแผนในวันหยุดในแง่นั้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้งงอย่างหนึ่งนะคะ เราเปิดมาปุ๊บใช่ไหม เปิด อันนี้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รู้ได้ไง เฮ้ย ทำไมพี่บอกราคาได้เนี่ย ราคาขายติดอยู่ข้างหลัง ก็เลยจำได้นะคะ อ่ะ เปิดออกมาเลยนะคะ ก็จะเป็นขวดแบบนี้ปึ๊บ ใสๆ แล้วก็ฝาเนี่ยเป็นแบบเหมือนแบบกันมาให้อ่ะ เป็นแบบกระดาษที่แบบโยนนะคะ คืออันเนี้ยไม่มีฝาแหละ คืองงมากว่า เฮ้ย เด็กไม่ต้องการฝาเหรอวะ <laughs> นึกออกปะ หรือว่ากลัวเด็กแบบเอาฝาไปอม อย่างเงี้ยนานหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เด็กแบบออกๆนะเข้าใจไหม มันก็ไม่ได้ นึกออกปะ เออ อันเนี้ยคือไม่มีฝานะคะ คือเราก็นึกว่า เอ๊ะ เป็นของเราคนเดียวหรือเปล่า คือดูใน ดูในแบบเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีฝานะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เหมือน เหมือนมันหายปะ ไม่รู้ดิ ก็เลยแบบ อ่ะ โอเค มันเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ ชื่อว่า Weekendplan เนี่ย มันมี เอ่อ โน้ตนะคะ ตังดังนี้นะคะ ก็คือมี เอ่อ เบอร์กามอตนะคะ ออคิด แล้วก็วานิลานะคะ แล้วเขาก็เรียกตัวเองว่าเป็น fresh and fun perfume นะคะ คือแบบสดแล้วก็แบบ fun ในแง่นั้นเลย เป็นแบบเด็กที่แบบโดน fun อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบสนุกสนานค่ะแม่แหม เป็นแบบเด็ก คือเราไม่อยากจะแบบทำคอนเทนต์ที่มันสว่างสะอาดสงบมาก เพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็น YouTube Kids นะคะ เราไม่ได้ เราต้องแบบว่า เฮ้ยทำให้ผู้ใหญ่ดูนะคะ อ่ะ โอเค เขาบอกมีเบอร์กามอต มีออคิด แล้วก็มีวานิลานะคะ คือความ เอ่อ simple น่ะ ของแบบน้ำหอมเด็กใน Zara เนี่ย ก็คือจะมีแบบ สามสี่ กลิ่น สี่ห้า กลิ่น อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบ แบบมากมายเหมือนแบบน้ำหอมผู้ใหญ่นะคะ เอาจริงน้ำหอมผู้ใหญ่ Zara นะ ก็แบบกลิ่นก็ไม่ได้มากมาย บางทีก็มีสามกลิ่นสี่กลิ่น เรื่องจริงนะคะ อ่ะ โอเค ฉีดเลยนะคะ ขออนุญาตฉีดแบบเข้าไปในกล่องละกันเนาะ คือตัวนี้คือลองฉีดแล้ว แล้วก็แบบลองฉีดแบบอยู่กับตัวแล้วนะคะ อ่ะ อืม ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น เอ่อ ตัวเลดนะคะ ก็คือเป็น อี ดี ที ไอติม อยากกินไอติมอ่ะ อ่ะ อยากกินไอติมอ่ะ เด็กอยากกินไอติมอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เป็นเด็กในแง่นั้น เด็กแบบ อยากกินไอติม <laughs> อืม กลิ่นก็คือแบบมีความเปิดแรกคือไม่ได้กลิ่นอะไรนอกจากแอลกอฮอล์นะคะ คือโอเคน้ำหอมมายังไงมันจะต้องมีแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะคะ มันก็แบบว่าเออรอก่อนให้ลูกกั้นหายใจแป๊บนึงแบบหนูกั้นหายใจแม่หนูปอดเล็กสิบวิหนูก็จะตายแซวเนี่ยอย่างเงี้ยนั้น อืม คือถ้าเขาไม่บอกเรานะคะ ว่ามันเป็นเบอร์กามอตแล้วก็เป็นออคิดแล้วก็เป็นวานิลา ไม่รู้สึก รู้สึกเหมือนแบบว่า ทเวลพัทนะคะ <laughs> สีชมพู ก็จริงอ่ะ มันเป็นกลิ่นแบบเนี่ย ทเวลพาร์ทนะคะ มันแบบในแง่นั้นนะคุณผู้ชม อืม วานิลาไม่รู้สึกเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียว แต่มันอาจจะมีกลิ่นที่แบบอมเขียวๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นแบบพอดมแล้วนึกถึงสีชมพูชมพูอ่อนๆ เหมือนที่แบบตัวแบบกล่องเกล่งอะไรเงี้ยเขา present มานะคะ แล้วก็รู้รู้สึกเป็นกลิ่นแบบประมาณนั้นนะ เป็นกลิ่นเด็กอ่ะ ก็คือเป็นกลิ่นแบบเด็กๆเด็กผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเวลาเอ่อเราฉีด Eau de Toilette เนี่ย หรือว่า Eau de Toilette เนี่ย อี ดี ที อะไรก็เออจะเรียกอะไรก็เรียกนะคะ มันก็แบบว่า มีความเจือจางกว่าแน่นอน แล้วก็ความติดทน ติดทนน้อยกว่านะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็คือแบบ bye นะคะ ก็คือแบบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถามว่ามันแบบไม่ได้เลยขนาดนั้นไหม มันได้นะคะ มันเป็นกลิ่นแบบน่ารักน่ารักใสๆนะคะ อืม กลิ่นเด็กๆอ่ะ มีแบบ อ่ะ โอเค เข้าใจคำว่าเบอร์กามอตที่เขาบอกนะคะ มันก็จะเป็นแบบกลิ่นไปในทาง green note แล้วก็มีความเป็นส้มเบาๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเป็นแบบ โอ้ it's a เบอร์กามอต เหมือนแบบเบอร์กามอตในแบบ Chanel หรือว่าเบอร์กามอตในอื่นๆใดๆของน้ำหอมแบบ อืม ในแง่นั้นคือ คือไม่เป็นแบบนั้นนะคะ เด็กๆ เป็นแบบ เอ้ย ยอซอโซซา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 เปเปอาซอไซในแง่นั้นนะคะ เป็นไรเอ่ย อืม โอเค ตัวนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้หอมมาก เอาอย่างงี้ดีกว่า คือมันก็ธรรมดาทั่วไปเหมือนเป็นน้ำหอมแบบ ทเวลพัท อะไรอย่างเงี้ย Eversense อะไร feel นั้นอะนะ ก็แบบ อ่ะ ขำๆ Weekendplan ในแง่นั้นนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาเป็นคู่นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ คุ้มดี กล่องหนึ่งได้สองขวดเลยนะคะ นั่นก็คือ อ่ะ กล่องนี้นะจ๊ะ เป็นรูปแบบเด็กผู้ยอย เด็กผู้หญิง อะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ชื่อว่า Cleo แล้วก็ Tiz นะคะ เรามาดู Cleo กันก่อนเลยนะคะ อ่ะ กล่องเนี่ยมันก็จะเป็น คือมันจะมีขายแยกด้วยนะ แต่ว่ากล่องเนี่ยน่าจะ ห้าร้อยเก้าสิบ อะไรอย่างงี้มั้ง คือแบบถูกๆนะคะ ได้สองขวดด้วย อ่ะ มันก็จะมาเป็นแบบ แบบนี้นะคะ ซึ่งดิฉันน่ะฉีดแล้ว แล้วดิฉันก็เอามันยัดกลับเข้าไปข้างในนะคะ บอก บอกทำไมวะฮะ แบบคุณผู้ชมก็ต้องรู้อยู่แล้วปะวะ อ่ะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีแคปอีกเหมือนกัน แต่ว่ามีตัวล็อกมาอย่างงี้แบบปึ๊บนะคะ ก็บอกว่า เอ้ย ไม่มีแคป กลัวแบบเด็กกลืนลงไปหรือเปล่า แต่เนี้ยเด็กกลืนได้เลย สามสี่ แฮป งงมากนะคะ <laughs> คือทำไมเรา อย่ากลืน เอะอะ เอาอะไรเข้าปากนั่นแหละเด็กไง เด็กก็เนาะก็ต้องให้อภัย แบบชอบเอาอะไรเข้าปากแบบ ในแง่นั้น <laughs> บ้าจริงนะคะ Cleo นะคะ Zara นะคะ อันนี้คือมี เอ่อ มีโน้ตก็คือเป็นเบอร์กามอตอีกแล้ว เด็กชอบมะกรูดเหรอ เอามาทาคิ้วอย่างนี้เหรอ เบอร์กามอตนะคะ แล้วก็มีแอปเปิล แล้วก็มี rose ซึ่งเรารู้สึกว่า เออ เฮ้ย มี rose ด้วย มันน่าจะหวานๆไหม แล้วก็มีแบบแอปเปิลอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีความแบบเขียวๆ อะไรเงี้ย เอาเลยดีกว่านะคะ อยากรู้เหมือนกันนะคะ คือฉีดแล้วแหละ แต่แบบ แบบสร้าง story ไง นึกออกไหม อันนี้ไม่มีฝานะคะ ดิฉันก็ไม่รู้ทำไงบนตัวเลยนะคะ หืม อืม กลิ่นนี้จะมีความแบบนิ่งๆนะคะ มีความแบบสงบสงบ ไม่ใช่แบบ คือเป็นเด็กที่แบบว่า แม่ อย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนี้ จะเป็นแบบเด็กที่แบบ แม่คะ หนูอยากได้น้ำหอม Zara หนูแก่แดดเหมือนกัน หนูแก่แดดเหมือนกันนะลูก ในแง่นั้นนะคะ อืม อืม ตัวนี้เป็นกลิ่นที่แบบค่อนข้างหอมเลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นเจือจาง คือ เอ่อ Zara เนี่ยมันจะมีน้ำหอมอันนึงชื่อว่า Apple Juice ที่มีความใกล้เคียงกับ อ่า Chanel แต่ว่าตัวนี้เป็น Apple Juice ที่น้อยลงกว่าแบบปกติประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม แต่เป็นกลิ่นที่หอมนะ คือ Apple ของ Zara จะไม่ใช่ Apple คือเป็นแบบว่ามีความเป็นแบบ เป็น fruity ที่มีความหวานๆน่ะ เออ อืม โอเค rose ไม่ค่อยรู้สึกนะคะ อันนี้คือเบอร์กามอตไม่รู้สึกเลย รู้สึกเป็นแอปเปิลแอปเปิลแต่ว่าไม่ใช่แอปเปิลเขียวนะ เป็นแอปเปิลแดงอะ มันไม่ใช่แอปเปิลเขียวที่เวลาดมแล้วมันจะเปรี้ยวใช่ไหม อันนี้เป็นแอปเปิลแดงนะคะ Cleo เนี่ย อืม มานวลๆ มานิ่งๆนะคะ ดมไปดมมารู้สึกถึงกลิ่นเหมือนแบบ เหมือนพวกแตงอะ ไม่รู้ดิ เหมือนแบบ เป็นแบบแตงกวาแตงไทยอะไรที่มันเย็นๆอะ เออ ก็เลยรู้สึกแบบนั้นด้วยนะคะ อืม โอเค Cleo นี่ก็เป็นอะไรที่หอมนะคะ โอเค ต่อไปเลยนะคะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Tiz นะคะ ดึงออกนะจ๊ะ ตัว Tiz เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลิ่นแบบ เอ่อ fresh and fun เหมือนกัน อัน อันเมื่อกี้นะคะ อันเมื่อกี้เขาบอกเป็น delicate and unique ไม่ได้ unique เท่าไหร่หรอก เอาจริงๆ อัน อันเมื่อกี้ Cleo อ่ะ มันก็แบบ อย่างน้อยก็ซ้ำกับน้ำหอมแบรนด์เดียวของเธอนั่นแหละนะคะ Apple Juice นะคะ ในแง่นั้น อ่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้นะคะ ไปเมาเขาทำไมนะคะ อันนี้คือ Tiz นะคะ Tiz เนี่ยมีทั้งหมด สามกลิ่นเหมือนกันนะคะ นั่นคือ Mango Peach แล้วก็ Musk สามกลิ่นเลยนะคะ ซึ่งเป็น สามกลิ่นที่เราแบบรู้สึกว่าอ่านโน้ตแล้ว เฮ้ย เราจะชอบนะเนี่ย ใช่ไหม มีแบบมะม่วง มีพีช อย่างเงี้ย มันดูแบบซัมเมอร์จังเลย แล้วก็มีมัสด้วยนะคะ อ่ะ โอเค น้อง Tiz ใจยังไง อืม อืม โอเค Mango Peach มาทั้งคู่เลยนะคะ รู้สึกถึง Mango กับ Peach แต่ Musk ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้รู้สึก เพราะมันอาจจะเป็นแบบอันหลังมั้ง อาจจะมาทีหลังนะคะ มีความเป็น fruity เลย fruity fruity นะคะ Mango Peach เป็นแบบว่าพวก เอ่อ tropical fruit ในแง่นั้นนะคะ แต่มันจะเป็น Mango Peach ที่อยู่ในเลเวลของความเป็น synthetic นะคะ ความแบบไม่ใช่แบบของจริง ไม่ใช่ดมแล้วเรารู้สึก อุ้ย ใครเอา mango มากิน mango อะ ใครเอามะม่วงมากิน ใครเอาแบบว่าพีชมากิน ในห้องนี้คือมัน โอ๊ย ใครคะ อะไรเงี้ย เราไม่รู้สึกถึงขนาดนั้นนะคะ เราจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นกลิ่น เอ่อ มะม่วงกับพีชที่มันอาจจะอยู่ในยาสระผมเด็ก หรือว่าแบบอะไรประมาณนี้ คือเป็นกลิ่นเด็กๆอะ นึกออกไหม เออ เด็กๆอะ แล้วก็ เอ่อ ถามว่าระหว่าง mango กับพีช เปอร์เซ็นต์อันไหนมากกว่ากัน เปอร์เซ็นต์ของ mango นะคะ มากกว่านิดนึง แต่ไม่ได้มากกว่าเยอะนะคะ ประมาณ หกสิบสี่สิบ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่หอม แล้วก็เป็นกลิ่นที่เบาๆ ไม่ได้แบบว่าตะโกนมากนะคะ ซึ่งเอาจริงทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีอะไรตะโกนเลยนะ คือเป็นแบบกลิ่นเด็กๆอ่ะ กลิ่นแบบสมมุติเราอายุแบบ สามสิบ แบบ สามสิบสาม ไม่ต้องสมมุติเรื่องจริงนะคะ อายุแบบ สามสิบสอง สามสิบสาม อะไรเงี้ย พอฉีดปุ๊บเหลือแบบ เจ็ด ขวบงงมาก คือกลิ่นเหมือนว่าเฮ้ยแม่เพิ่งอาบน้ำให้อ่ะ อะไรในแง่นั้นนะคะ เกินไปไหมนะคะ สคบลงดิฉันหรือยังนะคะ อืม Tiz ก็น่ารักดีนะคะ เป็นกลิ่นแบบ fruity ที่เป็น tropical ในแง่นะ แม่หนูอยากกินมะม่วง หนูอยากกินพริก หนูไปซื้อเลยปะ ไปซื้อปะ ในแง่นั้นแม่ แม่ดูหนูทำไมอ่ะ อ่ะต่อเลยนะคะ เหมือนเป็นไบโพล่าป่ะอันเนี้ย เพราะใส่หมวกนี้เพื่ออะไร energy มาอะไรขนาดนั้นนะคะ ต่อเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าน้ำหอมที่ทำแบบ collab นะคะ กับตัวการ์ตูนด้วยมีแบบ เอาจริงมีทั้งแบบ Hello Kitty เอ่อ Mickey Mouse Minnie Mouse อะไรในแง่นั้นนะคะ แต่เราดมๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเอออะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ย มันเป็นกลิ่นที่น่าสนใจคุณผู้ชม มัน มันไม่ใช่แบบ มันไม่ค่อยเด็กอะ เออ นะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ ปิ๊ง เป็นแบบว่า Zara ที่เป็น Frozen ทู Let it go Let it go อะไรแบบในแง่นั้นนะคะ เอ้ย มันไม่ใช่ Let it go ดิ มันต้องเป็นอะไรอะ จำไม่ได้แล้วว่าภาคสองไม่อยู่ในความทรงจำเลย รู้ รู้แต่ว่าภาคสอง Elza เดินไปเดินมาเนี่ย สามสี่ ทีถึงแล้ว แล้วก็ สามสี่ ที สามสี่ ทีเสร็จแล้ว งงมาก <laughs> เป็นคนไม่ค่อยแบบว่า เออกระตรงการ์ตูนอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็คือเป็นแบบว่า Elza นะคะ เวลาเราแบบดึงออกมา อันนี้ราคาจะแพงกว่าเพื่อนหน่อย อ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ อันอื่นอาจจะแบบ สามร้อยเก้าสิบ อะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ เป็นกล่องแบบนี้ อ่ะ ดีจะได้ฉีกเข้าไปในกล่องนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นแพ็กเกจเหมือนกันแหละ แล้วก็เป็นแบบว่า เนี่ย Frozen ทู ในแง่นั้น เอาออกปุ๊บ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองฉีดกัน ซึ่ง เอ่อ ตัว Frozen ทู เนี่ย มันมีโน้ตที่มากกว่าเพื่อนนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะแบบ อู้ อีสต่างขนาดนั้นเลย ไม่ขนาดนั้นนะคะ ก็จะมีแบบว่า เอ่อ เบอร์กามอต แล้วก็ส้มนะคะ ใน top note คืออันนี้เขา คือข้อมูลนะ เราไปหามานะ ว่าอันนี้มันมีทั้ง top ทั้ง base ทั้ง middle นะคะ อันนี้คือ เอ่อ เบอร์กามอต กับ orange ก็คือเบอร์กามอตกับส้ม มะกรูดกับส้ม กูจะแปลไปแปลมาทำไมวะ ฮะ เป็นแบบว่า top note นะคะ แล้วก็มี เอ่อ middle note นะคะ มี rose กับ lily of valley นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าตัวกุหลาบแล้วก็ lily of valley นะคะ แล้วก็ตัว base เป็น musk นะคะ ซึ่งดูดมๆดูแล้วมันก็มีความแบบ สาม ตัวที่ ที่ ที่เปิดมาเนี่ย สี่ห้า ตัวเนี่ยที่ลองดูเนี่ย ก็มีความเป็น top note เป็นเบอร์กามอตเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เขาอาจจะใช้แบบว่าความเป็นเบอร์กามอตมาสื่อถึงความเป็นเด็กนี่หรอ เด็กกับมะกรูดคืออะไร งงมากนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ลองดูนะคะ Frozen ทู นะคะ ฉีดไปในกล่องละกัน และกลิ่นอีแบบ Tiz กับ Cleo เนี่ยเยอะมากเลย อืม Let it go เพลงภาคสองมันอะไรอ่ะ คุณผู้ชม จำไม่ได้อ่ะ แต่คือกลิ่นนี้หอมว่ะ อืม เป็นกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นส้ม แต่เป็นส้มที่แบบ เราไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น เอ่อ เป็นมัสหรืออะไรขนาดนั้น เป็นส้มนวลๆ เป็นส้มเหมือนครีมครีม มันมีความ creamy creamy ของดอกไม้สีขาว ซึ่งเราคิดว่ามันมาจาก Lily of Valley นะคะ อ่านว่าวันเล่หรือวันลี่นะ Lily of Valley Lily of Valley Lily of Valley เออ คุณผู้ชมบอก คือมีคุณผู้ชมเคยบอกแล้วล่ะ แต่ไม่ค่อยจำอ่ะ ขอโทษด้วยนะ คือแบบถ้าอ่านผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้ Lily of Valley ครับพี่ Lily of Valley ครับพี่ ในแง่นั้นบอกกันได้ เอาจริง อ่ะ โอเค หอมอ่ะ อันนี้คือเป็นแบบนวลๆอ่ะ มันไม่ ไม่มีความแบบ ไม่ได้สื่อถึงความเย็นเลยนะเว้ย คือไม่มีความเย็นเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีความแบบคริสอะ ไม่มี แล้วก็ไม่มีความรู้สึกถึงแบบ Elza เลย คือแต่ว่ามันหอมว่ะ คือมันเป็นกลิ่นแบบส้มครีมครีมมากับแบบว่า เหมือนแบบ เหมือนเป็นส้มแล้วก็เอาวิปครีมแบบ เอาส้มไป dip ในวิปครีมแล้วกินอ่ะ อืม มันเป็นกลิ่นแบบประมาณนั้น มีความหวานๆนะ น้ำตาลน้ำตาลเบาๆนะคะ คือหอมนะคะ อันนี้คือเราก็ชอบนะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่จริงๆ ถ้าเกิดให้เลือกก็คือเราว่าอันเนี้ยน่าสนใจที่สุดในบรรดา หก กลิ่นที่เราแบบ pick up มานะคะ อืม เป็นส้มนวลๆ เป็นส้ม creamy creamy นะคะ หอมนะคะ อันนี้ Let it go Let it go คือปล่อยมันไปเถอะนะคะ ปล่อยเลย ไปต่อดีกว่านะคะ อ่ะ เป็นตัวที่ห้าแล้วนะคะ มีน้ำหอมแบบว่า แบบส่วนใหญ่เป็นน้ำหอมแบบน้องๆ แบบน้องชะนี ชะนีน้อย อะไรอย่างงี้นะคะ มีน้ำหอมเด็กผู้ชายด้วยนะ เขาบอกว่าอันนี้คือเป็นของเด็กผู้ชายค่ะ เราก็เลยบอกทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมต้องแบ่งแยกด้วยอ่ะ ในแง่นั้น เราก็แบบมีความแบบว่าเป็นไรเอ่ยอ่ะ นึกออกปะ แต่แบบเราก็เหมือนตั้งคำถามไง ว่าแบบ อ้าว แล้วทำไมต้อง ต้องแบ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบน บนกล่องมันก็ไม่เห็นมีเลยบอกว่าสำหรับอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมนะคะ นั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้ค่ะ Jurassic Park เอ้ยไม่ใช่ Jurassic World นะคะ แหม Jurassic Park บอกอายุเลยดิ Jurassic World เว้ย เพิ่งเคยดูภาคแรกก็คือ Jurassic World เลย นึกออกปะ เออ นี่คือ Jurassic World นะคะ เป็นแบบว่ากลิ่นแบบไดโนเสาร์เหรอ หรือยังไง คือมันก็อาจจะแยกด้วยความเป็นแบบว่า เอ่อ การ์ตูนเนาะ มันก็จะมีแบบ Jurassic World นะ มีแบบกัปตันอเมริกาฮักที่ขายเป็นคู่กันก็มี แล้วก็มี เอ่อ แบทแมนก็มี มี Star Wars ด้วยนะคะ คือแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่ากลิ่นนี้ เออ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 อืมอืมนะคะ อ่ะ อ่ะ มาดูข้างในกันนะคะ ก็คือเราแบบเลื่อนขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม แล้วก็จะเจอแบบนี้เหมือน เหมือนกันกับ กับ Elza นะคะ กับ Frozen ทู ก็เป็นขวดแบบนี้ คือขวดแบบ เฮ้ย ทำเป็นทึบๆดำๆไม่ได้หรอ คือแบบมันจะน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออช่างมันเถอะนะคะ อ่ะ เอาออกนะคะ Jurassic World นะคะ จะเป็นกลิ่นแบบว่ากลิ่นไดโนเสาร์หรือเปล่า ดมแล้วหูสาบมาเลย หรือว่าเป็นแบบว่ากลิ่น T-Rex หรือว่าอะไรในแง่นั้นนะคะ อ่ะ มาดูโน้ตกันก่อนเลยนะคะ โน้ตของ Jurassic World เนี่ยมี เอ่อ Tangerine Rose แล้วก็ Musk มีแค่เนี้ย คือ Tangerine คืออะไร ตระกูลส้ม ตระกูล citrus นะคะ แล้วก็มี Rose แล้วก็ Musk คือไดโนเสาร์กลิ่นเหมือนส้มเหรอ ไม่รู้อ่ะ กลิ่นเหมือนส้ม กลิ่นเหมือนแบบกุหลาบนี่เหรอ มันยังไงแบบไม่เข้าใจนะคะ อ่ะโอเคลองดูเลยนะจ๊ะ ไดโนเสาร์จะไดโนเสาร์ในแง่นั้นนะคะ เป็นอะไรเอ่ย อืม มีความเป็นน้ำหอมผู้ชายจริงๆนะคะ แต่เป็นแบบผู้ชายแบบอายุน้อยโซเซซะ เป็นแบบว่าเพิ่งเข้าแบบปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สอบติดโทตาบันไกอะไรอย่างเงี้ย ตาบันไกต้องสอบด้วยเหรอวะ อืม คือแทงเจอรีนในเนี้ยมันไม่ใช่ส้มใสๆแบบที่อยู่ใน Elza นะคะ มันจะเป็นส้มที่ค่อนข้างจะขุ่นๆ เป็นส้มแบบขุ่นๆนะ ไม่รู้สิ แล้วโรสก็ไม่ใส คือเป็นทุกอย่างดูมาแบบตึบๆไงไม่รู้นะคะ ตัวนี้คือ ค่อนข้างจะ เฮ้ยมึนนิดหน่อย ไดโนเสาร์กลิ่นแบบนี้หรอ คือถ้าเราดมทีเล็กแล้วกลิ่นแบบนี้ ก็มึนอยู่นะ เออ อันนี้พูดตรงว่ามึนนิดนึงนะคะ มันก็จะมีความแบบหืนๆน่ะ ไม่รู้ดีมันแบบแปลกๆนะคะ แต่ดีสุดแล้ว <laughs> ในบรรดาน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมแบบเด็กผู้ชายอย่างนั้นนะคะ แล้วไม่รู้อะ คือคุณผู้ชมลองไปดมดูแล้วกันนะ บางทีแบบเด็กอาจจะไม่ได้สนใจหรอกว่าแบบว่า เออ เป็นกลิ่นประมาณไหน คือบางทีเขาชอบไดโนเสาร์ก็คือชอบ ชอบแบทแมนก็คือชอบ เด็กผู้ชายบางคนชอบคิตตี้ก็คือชอบ เป็นเด็กผู้ชาย so sweet ในแง่นั้นนะคะ อ่ะ โอเค อืม อันนี้ก็ถามว่าหอมไหม ก็คืออาจจะยังนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าโอเคเข้าใจแล้วล่ะ มันไปทางน้ำหอมเด็กผู้ชายหรือน้ำหอมผู้ชายที่มีความใสนะคะ เป็นในระดับโคโลนนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น อี ดี ที นะ แต่เรารู้สึกว่ามันแบบแค่ได้ในระดับโคโลน แล้วความซับซ้อนคือน้อยมาก แบบแทบจะมีกลิ่นเดียวเลยนะคะ นั่นคือส้มมืดๆ เป็นส้มมืดๆอืม นะคะ มันเป็นแบบความหนักนะ คือเด็ก เด็กคนนี้ถ้าเกิดว่าโตไปก็คือ เฮ้ย จะต้องเป็นแบบว่าผู้บริหารระดับกลางเกือบสูงในแง่นั้น แล้วมันต้องเกือบด้วยวะนะคะ อ่ะ โอเค จริงๆก็คือ ห้า ตัวผ่านไปแล้วนะคะ อีตัวบวกหนึ่งเนี่ย จะต้องเป็นอะไรที่มีความ เออ พิเศษหรือน่าสนใจนะคะ ซึ่งตัวสุดท้ายที่เราจะมารีวิวกันนะคะ นั่นคือตัวนี้นั่นเองจ้า เออ นะคะ ชื่อว่า Pink Captain เออ เป็นแบบ Pink กัปตันนั่นแหละนะคะ เราอะเห็นขวดมาแล้วตอนแรกแล้วก็ดึงไม่ออก ดึงไม่ออก มันไม่ใช่ขวดฉีดค่ะ อ่ะ โอเค เปิดนะคะ ตัวนี้กล่องแบบพิเศษนิดนึงนะคะ ก็คือแบบเปิดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันจะแบบ ฮ่า เป็นแบบบานออก เป็นแบบเด็กที่บานแล้วในแง่นั้น คือเป็นเหมือนแบบวัยแรกแย้ม เข้าใจไหม มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ คุณผู้ชมอ่ะ ชอบอย่างเงี้ยดูเรื่อยเลยนะคะ คุณผู้ชมบอกยังไม่ได้คิดอะไรเลย เธอนั่นแหละนะคะ สนใจอยู่แล้ว นะคะ อ่ะ โอเค มันก็เป็นขวดแบบกล่องแบบเปิดมาอย่างนี้คือกล่องมันดูแบบดีไซน์มานะคะ อ่ะ ข้างในนะคะ Pink Captain นะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ขวดสเปรย์แหละ อันเนี้ยที่แบบว่าเราเอามาเป็นบวกหนึ่งก็เพราะว่ามันแบบนี้นะคะ มันเป็นโคโลนที่แบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบโจโจจ้าจ้าโจโจจ้าแบบโจโจจ้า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 แล้วก็ฮับบึ้บึ้บึ้อย่างเงี้ยนึกออกปะเออ มันแบบว่าดูแบบอืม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 ดูแบบน่าสนใจนะคะ เราก็ไม่เคยเห็นว่า Zara ทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็อ่ะโอเค มาดูโน้ตกันนะคะว่า Zara Pink Captain เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ มีโน้ตแรกคือ pear ชอบนะคะกลิ่นแพรนะคะ แล้วก็มี peony แล้วก็ musk นะคะ เป็น floral นะคะ แล้วก็มีแบบความเป็นแพรก็ไม่ใช่ fruity ขนาดนั้นนะ มันจะมีความสว่างสว่างนะคะ ซึ่งเราเห็นโน้ตเรารู้สึกว่า เอาเอาเอาอันนี้นะคะ เขาบอกเป็น fresh and delicate perfume นะคะ ก็คือดูอ่อนซาวอ่อนแบบว่าเบาๆสู่เบาๆแล้ว fresh fresh อะไรอย่างเงี้ยนั้นนะคะ เอาเลยนะคะ เวลาใช้เอาจริงสอนหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้อะไรแบบนี้เลย นี่รู้สึกว่ามันอาจจะแบบจ้าจ้าจ้าแบบนี้แล้วก็แตะๆอย่างนี้ใช่ไหมแบบว่าเวลาอาบน้ำลูกเหรอแบบปะปะปะโป๊ะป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 ะโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเหรอปะแบบปะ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 ลงบนลูกปะอ่ะแล้วปะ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 ตรงนี้แล้วกันเพราะตรงนี้เรามีแบบว่าเราได้ฉีดไปแล้วนะคะ อืมหนูได้กลิ่นอยู่นะ อืม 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 กลิ่นน่ารักมากนะคะ ตัว Pink Captain อันนี้ กลิ่นแบบเบาๆอ่ะ กลิ่นแบบเบาๆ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 นะคะ แต่ว่ามีกลิ่นว่ะ แล้วก็อันเนี้ยเราไปลองที่เอ่อช็อป Zara มานะคะ แล้วก็ลองแบบแตะๆกับตัวโดยไม่คาดหวังอะไรเลย ว่าแบบว่ามันเป็นโคโลนอ่ะ มันเป็น eau de cologne อ่ะ มันน่าจะแบบว่า เฮ้ยสองสามสองชั่วโมงก็ไม่น่าถึงสามสี่แบบไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย อยู่นานอยู่เหมือนกัน อันนี้คืองงมากว่าเราไปเดินนู่นนี่นั่นแล้วมาดมแล้ว ก็ยังได้กลิ่นอยู่อ่ะ คือมันก็เลยแบบอ้าวเอ๊ะหรือมันดีวะ คือด้วยความที่เราใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเข้มข้นมันไม่ใช่ละอองถูกปะมันเป็นอิสน้ำเลยแบบเนี้ย แล้วเราก็แบบว่าเนี่ยมีน้ำแบบปลายๆอย่างเงี้ย เราก็แตะแตะแตะลงบนชีพจรแตะปะปะปะพรมพรมลงบนตัวอย่างเงี้ยหรอ เออ มันก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างติดอยู่เหมือนกันนะคะ ติดติดทนเลยแหละนะคะ งงมาก อาจจะเป็นเพราะกลิ่นนี้ด้วยมั้ง คือเราก็ไม่รู้นะคะว่าทุกกลิ่นมันมีความติดทนเหมือนกันไหม ซึ่งอันเนี้ยได้นะคะ งงมาก หอมอะ มันเป็นกลิ่นแพรที่แบบ เอ่อ มันมีความเป็นแพรที่คล้ายกับกลิ่นหนึ่งของ Zara นะคะ ที่เพิ่งออกนะคะ เป็นที่เป็นรูปห้องสมุดอะ เป็นคาเฟ่เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่อันนึงอะ เออจำไม่ได้ละ มันก็จะเป็นกลิ่นที่แบบคล้ายๆแพร ลูกแพรอันเนี้ยเหมือนกัน เป็นลูกแพรแบบลูกแพรแบบไม่ใสมาก เป็นลูกแพรที่พอจะหวานหวานปลายๆนะคะ แล้วก็ปนๆมากับมัส อันนี้คือได้กลิ่นถึงความเป็นมัสอยู่นะ อืม แล้วถ้าเกิดว่าไม่รู้โน้ตเลยมาก่อนนะคะ เรารู้สึกถึงว่าอันเนี้ยเป็นกลิ่นกุหลาบสีชมพูอ่อนๆน่ะ ไม่รู้ดิ มันไปตรงนั้นได้ไงก็ไม่รู้ แต่ว่ามันไปได้นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าเออ เฮ้ยเป็นกลิ่นที่น่ารักนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบว่าเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แบบน่ารักนะคะ อืม หรือเป็นกลิ่นที่แบบว่าใส่ตอนจะทำลูก นึกออกปะ <laughs> อย่าดิ มันดิ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอย่าดิ ในแง่นั้น คือเป็นแบบว่า แบบเป็นน้ำหอมที่เฮ้ย โจโจจ้าจ้า แล้วแบบอาบน้ำเสร็จ โจโจจ้าจ้า แล้วก็รู้สึกว่า กลิ่นเป็นไงอ่ะ กลิ่นเหมือนมีเด็กไหม เฮ้ย ในแง่นั้น เฮ้ย ลองมีเด็กดูสักหนึ่ง มันไม่รู้สินะคะ อ่ะ <coughs> โอเค อ่ะ ไอด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะเราก็ อ่ะ อย่างที่บอกไม่เคยเห็นเลยนะคะ ใน Zara นะคะ ก็ อ่ะ น่าสนใจดีนะคะ Pink Captain มีหลายกลิ่นมากนะ มีประมาณ สี่ถึงห้า กลิ่นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นขวดแบบโคโลนโจโจจ้าจ้าอย่างนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่แบบเอามาให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำก็คือตัว E Frozen ทู นี่แหละหอมนะคะ แล้วก็ตัวเด็กๆอ่ะ ที่เป็น Tiz เป็น เอ่อ Cleo เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะมีอันอื่นด้วยนะ มีแบบเด็กๆอื่นๆอีก สองสาม กลิ่นอ่ะ ซึ่งแบบหอมทุกกลิ่นเลยวะ คือก็มีความแบบน่ารักน่ารักไปคนละแบบนะคะ ก็ใครที่ชอบกลิ่นที่มันไม่รุนแรงนัก เราว่าอันเนี้ยมันเกิดมากับคนที่มึนน้ำหอมนะ คือแบบว่าบางคนแบบใช้ perfume อย่างเงี้ย มันแบบมึนมึนมึน หรือว่าเป็นคนที่ไวต่อกลิ่น หรือว่าเป็นคนที่ไม่อยากแบบให้ใครมา notice มากอะไรประมาณเนี้ย คือแบบว่าอยากจะดูแบบสะอาดสะอาดของฉันอยู่เฉยๆ แล้วผู้ชายก็มาชอบเอง เพราะว่าผู้ชายชอบเด็ก <laughs> ในแง่นั้น เออ มันเป็นแบบ feel นั้นนะ เป็น feel น้ำหอมแบบเบาๆ เจือๆจางๆนะคะ แล้วก็เป็น อี ดี ที คือแบบ อ่ะ ไม่ต้องคาดหวังการติดทนอะไรมากมาย คือมันก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ว่าด้วย scent <coughs> ด้วย scent ของกลิ่นมันแล้วด้วยอ่ะ มันก็จะมีความแบบบางๆ เบาๆ ใสๆ นะคะ อี Pink Captain เนี่ย ตีขึ้นมาได้กลิ่นตลอดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่กลิ่นที่แบบชวนมึนน่ะ มันเป็นกลิ่นที่ใสๆอ่ะ เออ นะคะ แต่ว่า Jurassic Park Jurassocworld เนี่ย มึนนะคะ มึนนิดนึง เป็นแบบว่า ส้มหืนๆ อืม อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็คือหมดแล้วนะคะ ห้าบวกหนึ่ง นะคะ น้ำหอม Zarakid นะคะ อ่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจก็คือไปดูกันได้นะคะ ที่ช็อป Zara นะคะ ในแผนกเด็กนะคะ ในแผนกผู้ใหญ่ ในแผนกผู้หญิง ผู้ชายอะไรเงี้ย ไม่มี ต้องไปแบบแผนกเด็กแล้วพุ่งไปถามเลย เพราะบางทีเขาไม่ได้วางอยู่บน shelf เพราะว่าพื้นที่มันก็ไม่ได้เยอะไง แผนกเด็กนึกออกปะ อ่ะ โอเคค่ะ หวังว่ารีวิวนี้นะคะ จะได้ประโยชน์นะคะ สำหรับใครที่แบบสนใจน้ำหอม แบบซื้อเป็นของฝากเด็กๆก็ได้ หรือว่าซื้อไปแบบว่าให้แฟนก็ได้ หรือว่าใช้เองก็ได้ ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเราหน้ามันแก่ว่ะ อยากได้น้ำกลิ่นเด็กๆเนี่ย ลองเลย กลิ่นเด็กจริงนะคะ ดมแล้วนึกถึงแบบว่า ปลาปลาปลาค่ะอยากกินแบบปลาช่อนแปะสาเป็นเด็กในแง่นั้นหรอ มันมันไม่ใช่เด็กในแง่นั้นมันเด็กเสียแล้วนะคะ เป็นแบบว่าเด็กแบบเด็กแบบ delicate เด็กแบบว่า ตาเหมือนแม่จมูกเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีโฆษณาหนึ่งแล้วตอนเด็กๆนะคะอ่ะโอเคนอกเรื่องไปเยอะแล้วนะคะอ่ะใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ใช่ไหมมันก็ต้องป่ะเออนะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปแล้วนะคะ ใครมีน้ำหอมอะไรที่อยากจะให้รีวิวหรือหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นแบบเออต่างๆนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกไว้ได้เดี๋ยวไปตามหามาอีก ถ้ามันน่าสนใจก็จะตามมา เข้าใจไหมเออโอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่หนูอยากดูดนมอ่ะอยากกินนม อยากกินนมกินนม เฮ้ยดูดนมเสร็จแล้วดูดอยากอมต่อเฮ้ย คืออะไรอ่ะ อมอมยิ้มเป็นแบบว่า ลูกอมเป็นแบบว่า candy ในแง่นั้น แต่ว่าเป็น candy cane นะเพราะยาวเป็นแท่ง <laughs> ว้ายไปแล้วนะ บ๊ายบาย